สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับมื้อนี้กะ บรรยากาศดีแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ขึ้นภูอีกแล้วครับเนี่ยหลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อบ่แม่นหยังดอกพี่น้องไป ล้อรถเกี่ยวเข่าครับนัดแล้วนัดอีกกับบ่มาเป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย ก็เลยล้อบ่ไหวทั้งไปล้อทั้งเฝ้าบ่ไหวกันหนีขึ้นมาหาคลิปให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาถึงภูอีกแล้วครับพี่น้องมาพ้อ สวนทุเรียนเพิ่นครับนี่ก็ เพิ่นก็เริ่มปลูกเนี่ยเฮ็ดแบบผสมผสานแล้วครับก่อนอื่นก็สิไปหาเจ้าของเพิ่นก่อน สัมภาษณ์ให้พ่อแม่พี่น้องผมท่านผู้ชมผมได้รับชมคือเก่าแล้วครับนี่เขาเฮ็ดอาชีพหลายอย่างนะพี่น้องครับก่อนอื่นกันคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ผม พ่อบัวครับไอ้ครูบัวเรียนมาดวงครับอยู่พิกัดกะ หมู่เจ็ดบ้านห้วยไส้ทองตำบลเก้ายาดีอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับ
เป็นเจ้าของสวนทุเรียนมันบอกคุณพ่อมือไหน
โอ้สวนทุเรียนย่อมๆครับ
สวนทุเรียนพ่อเป็น
<laughs> เฮ็ดสมัครเรียนครับอืม
เป็นเฒ่าแก่ฟาร์มควายงามพร้อมเนาะ
ครับครับครับ
พี่น้องก็ค่อยรอชมในในอีกช่องหนึ่งด้วยครับตอนนี้เป็นช่องเกษตรเนาะคุณพ่อพาเราชมทุเรียนเนี่ยครับ
อืม ครับครับครับ กับปลูกทุเรียนเพื่อ ไอ้ หลังจากเกษียณแล้วก็เลยปลูกทุเรียนสำรองไว้ว่าหาเทียเกษียณแล้วบ่มีอาชีพหยังก็เลยอาชีพเกษตรเป็นที่พ่อแม่เคยพาเฮ็ดพาสร้างก็เลยเฮ็ดอาชีพเกษตร ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นี่แหละก็เลยเอา ทุเรียนแล้วก็ผลไม้รากไม้บักเขียบบักน้อยนาบ้านเฮาหมู่นี่แหละ
ครับ ครับ
ลงเสริมกล้วยลงเสริม ก็ เห็นเพิ่นได้เงินย้อนทุเรียนทุเรียนทั้งเขาเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่รสชาติดีหวานมันกลมกล่อมดี
ครับ
แซ่บดีเออก็ เลยหันมาปลูก ผลไม้
ครับก็ลองลองจับผลไม้ก่อนเลยมันบ่
บักทุเรียนแหน่ลำไยแหน่มังคุดแหน่ครับอืม
ตอนนี้นะครับท่านเกษียณมาคุณพ่อตอนนี้
เกษียณมาได้ปีหนึ่งครับ
โอ้ก็เลยเป็นเกษตรกรเตรียมตัวว่าได้บ่มัน
อืม เต็มโตแล้วครับเต็มโตแล้ว
โอ้นี่เอาครับปลูกทุเรียนนี่ในเนื้อที่จากไรคุณพ่อปลูกทุเรียนนะ
<laughs> บ่ใครได้เล่นกับหมู่กับพวกเลย ปลูกทุเรียนก็ทั้งหมดประมาณสักสิบไร่แหละครับสองสองล็อกสิบไร่
สิบไร่ เป็นแนวผสมผสานเนาะ
ครับเกษตรผสมผสาน
โอ้ปลูกได้โดนบันไดแล้วเนี่ยครับ
เกษตรที่วันนะ
ปลูกได้โดนบันไดแล้วจากปีแล้ว
อันนี้ก็ ปีที่สี่แล้วครับที่สี่กว่าๆแล้วครับที่สี่กว่าครับ
อ่าใกล้จะได้กินหน่วยแล้วด้วยสันไหมครับนี่
อืม ก็
ปีกว่าก็พอปล่อยได้แล้วด้วยสันครับแม่นบ่
ครับต้นงามก็งามแต่ว่า มันบ่เน้นสารเคมีปานใดเพราะว่าต้องการหญ้าที่ใต้ร่องร่องทุเรียนเนี่ย
อ่า ครับ
ไปเลี้ยงควาย
เนี่ยเอาหลายต่อหลายหญ้า
เอาหลายทางโพดอืมอืม
หญ้าก็เสียดายต้นทุเรียนก็ยังมีแม่นบ่
ครับ กะเฮาบ่ เก่งเรื่อง บ่ใครมักเรื่องสารเคมีปานใดโดนๆกับเที่ยนึงครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่าทุเรียนนี่ก็ปลอดสารไปเลยที่คุณพ่อนี่
ครับ ก็บ่ปลอดหรอกครับแต่ว่าหมายความว่าโดนๆเฮาเฮายังคอยนี่เที่ยนึงมันมีโรคมีหยังก็ยังคอยเอื้อนน้องเอื้อนนุ่งเขามา
ครับ
ไปฉีดยาฉีดปุ๋ยให้ครับ
ครับโอ้เป็นทุเรียนได้จากต้นครับในเนื้อที่สิบกว่าไร่นี่
ลงที่แรกสามร้อยต้นครับเดี๋ยวนี้สิตายแน่เสื่อมแน่สิเหลืออยู่จัก ประมาณจักสองร้อยกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้สองร้อยกว่ากับบ่แม่นได้เงินหน่อยดอกซั่นเนาะคุณเนาะยิงยาวไปพูดเล่นบ่ครับ
ครับยาวไปมันแต่ว่ามันหกหญ้ามันบ่ทันได้เอาหญ้าออกมันก็เลยเป็น
ครับ เราห่วงหญ้าก็ยืนได้อยู่นี่ละต้นนั่นเด้คุณพ่อคือหดน้ำต้นเดียวมันเป็นได
ครับ ครับ
หดทีละแถวติ
แบบ เปิดเทียละแถวครับเปิดหลายบ่ได้ครับจังน้ำนี่ก็เปิดเทียละแถว
โอ้ มันเป็นน้ำอีหยังครับน้ำประปา
น้ำใต้ดินครับ
น้ำบาดาลติ
ไอ เขาเอิ้นนี่ยังล่ะ
สปริงเกอร์
มันถือ หญ้าแน่ทุเรียนแน่ไปเออนี่แหละกับมันก็หมุนไปจังซี่แหละอืม
โอ้เอาหด ครับแต่ละแต่ละมือหดโดนบันไดครับแต่ละต้นนี่
ก็ ประมาณ แถวหนึ่งกับประมาณใส่เวลาประมาณจัก สามสิบนาทีครับสามสิบนาทีกับเปลี่ยนแถวครับ
สามสิบนาที หดทุกมือบ่ครับคุณพ่อ
ก็ ถ้าช่วงใดที่ ดินมันพอซุ่มกับสามสี่มือหดเท่านึงครับ
โอ้บ่ได้หดทุกมือ
ครับแต่ว่าหากว่าใครมีเวลาหดดอกเวลานั้นเท่ากับเปิดว่าวปิดว่าวมองเหนียวครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมต้องหมุนก่อนเดี๋ยวเม็ดน้ำ
ครับ ครับเออ
<laughs> โอ้ต้องเปิดไปทีละแถวเนาะ
เปิดไปเทียละแถวครับ
โอ้การดูแลแบบมือใหม่ของคุณพ่อนี่ได้เฮ็ดจังไดเนี่ยครับของเจ้าเนี่ย ได้เทคนิคจากผู้ใดมาเนี่ยหรือว่าลงมือขึ้นจากปลูกปลูกเอาเลย
ก็เห็น ยายตะอยู่เทิงเขาแหละครับเราเห็ดสวนใหญ่ก็โมวานใหญ่ก็โมในเทิงเขาแหละเผลอๆในใหญ่ก็โมในจังหวัดชัยภูมิพร้อมหมดละ
โอ้ ครับ ครับลบมีเป็นพันต้นผมเนี่ยผมเคยไปสัมภาษณ์แล้วหลายคลิปแล้ว
ครับ เป็นลูกศิษย์ของ ยายตะอ่ายายตะเนี่ยลูกชายเราเป็นลูกศิษย์เราปลูกก้อน
ครับ
เราเป็นไหนเป็นผู้พาพาเริ่มเฮ็ดเดี๋ยวนี้ปีนี้รู้สึกว่า
ครับ
เพิ่นขายทรง พวกทรงนอกน่ะมามามาซื้อ ถามว่าได้หลายปานใดว่าได้จักเกือบสองนี่แหละล้านกว่าๆ
ปาดมาเมาเลยเนาะวันนี้
เพิ่นว่าโอ้ครับ
โอ้ไทยบ้านบ่ได้กินของเราเลย
เออแถวบ้านเฮาว่าใครได้กินเลยครับ
เนี่ยพี่น้องครับเพิ่นรู้จักเลย
เขาเทเลอร์มาขนเอาไปส่งนอกเมิด
โอ้บ่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องทุเรียนชัยภูมิดังแล้ววันนี้เนาะ
ครับครับ ครับ มันรสชาติมันดี
บัดนี้ของเจ้านี่ครับเพิ่นเริ่มต้นเพิ่นพายเฮ็ดจังไดในการปลูกของเจ้านี่เริ่มจากเรื่องใดคุณพ่อ ก้นหลุมบ่
ปลูก ปลูกกับก้นหลุมแหละครับเขาบ่ให้เอาเบ้าลงเลิกครับ
ก้นก้นน้อยหรือก้นใหญ่
ไอ้ครับ ก้นกับประมาณจัก ลงไปจักห้าสิบเส้นแหละครับกับกว้างจักห้าสิบคูณห้าสิบก้นใหญ่กับเมื่อย
ครับโอ้ห้าสิบคูณห้าสิบ
<laughs> วันนี้ก็เอา ตอนนั้นก็ซื้อซื้อดินดินหยังเขาเอิ้นน่ะดินหมู่แปดถุงร้อยน่ะมามาห้องไต่แน่ครับ
โอ้ดินสำหรับปลูกพืชเนี่ย
ครับ ไอ้ตอนแรกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังดอกเพราะว่าปุ๋ยคอกนี่ต้องอาศัยตากแห้งซะก่อนเฮาค่อยเอาไปใส่
ครับ ครับ
สันบ่อนแห้งนี่บางทีมันเป็นเชื้อรานะครับ
อ๋อเป็นเชื้อราต้องร้อยมันแห้งก่อน
อืม ครับ หลังจากนั้นพอมันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ยังคอยเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนั่นแหละแต่ก่อนซื้อเพิ่นว่าเฮ็ดฟาร์มควายเนี่ยซื้อเพิ่นปีละ
ครับ
หลายบาทอ่ะหาพันถึงหมื่นหนึ่งแหละต่อปี
ครับ โอ้ขี้ฝุ่นเนี่ย
เอามารอบๆต้นทุเรียน
ครับ
เพื่อให้มันดินล้วนซุยครับ
แต่ว่าวันนี้บ่ได้ซื้อแล้วมันบ่ครับมีฟาร์มควายของเจ้าของแล้วพี่น้อง
บ่บ่ได้ซื้อแล้วเดี๋ยวยังคอยไปเบิ่งฟาร์มที่หลังครับ
นี่ครับค่อยถ้าเบิ่งฟาร์มที่หลังนะพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปสุกเกษตรก่อนเนาะแต่ว่าหญ้าก็ปลูกไปแกมจังซี่ละมันบ่บ่ได้ฉีดสารเคมีเนาะ
ครับ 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 แล้วก็ ครับ ครับ อืมก็มีสวน
ครับเบิ่งไปไปเบิ่งแยะ
บางบางอันก็เป็นสวน เที่ยวบักม่วงเออมีหลายรูปแบบ
โอ้เน้นผสมผสานเลยเนาะ
อืม เอออันนี้ก็บักม่วงเห็นว่าเบิ้งยังดีจังตัดหญ้าออก้แล้วมันก็สิเปลี่ยนนั่นสิแหละครับเห็นว่าพุ่นพูน
โอ้ โอ ครับโอ้เฮ็ดเป็นแถวเลย
ครับเป็นแถวเวลาตัดหญ้าออกแล้ว
ครับพี่น้องอันนี้ก็แถวทุเรียน
อันนี้ก็บักม่วง
ครับ
หนาบักม่วงแต่บักม่วงมันทำบ่ใครเป็นราคา <laughs> คือบักทุเรียน
มันได้ปลูกแล้วก็เลยได้ปลูกไปเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับก็มีบักม่วงแน่มีบักเขียบแน่
ครับ ครับ
บักเขียบนี่ปลูกเสริมเสียดอกมันอายุสั้นหลังจากนั้นเฮาค่อยตัดตัดออกให้ใหญ่ตัดทุเรียน
โอ้ โอ้ตัดทีมตอนนี้เห็นเป็นพี่เลี้ยงทุเรียน
ครับ
คือจังกล้วยนี่เนาะ
ครับกล้วยที่แรกก็ พี่เลี้ยงทุเรียนสาเหตุที่ปลูกกล้วยเลี้ยงเนี่ยเพื่อความชุ่มเย็น
ครับ
บันตอนปลูกกล้วยแล้ว สันเฮาตัดออกช้าเนี่ยมันมันทั้งทั้งกล้วยไง งามันสิหน่อย
ครับ
ข้อเสียของของการปลูกกล้วยเลี้ยงเนี่ยแต่เฮาปลูกคิดเนี่ยครับมันบ่ถึกแดด
โอ้ โอ้มันบ่ถึกแดดเนาะ มันบ่ถึกแดดพี่น้องครับ
มันมันมันสิเป็นงาแต่ทั้งที่บ่มีกล้วยก็เลยตัดกล้วยออกก็
ครับ อืม
เริ่มเริ่มปล่อยน้ำปล่อยหยัง แต่ว่าสันได้ปุ๋ยทุเรียนสันได้ปุ๋ยได้ ได้ปุ๋ยได้ยาเนี่ยใบมันสีเขียวอันนี้ของผมนี่บ่ถือว่าดีปานใดดอกเพราะว่ามันเน้นเอาหญ้าในสวนพวด
ครับโอ้เนี่ย
ครับ
ห่วงหญ้าไว้ให้ควายอีกได้อพี่น้องคน
ครับ ตัดแล้วมันก็สิจังค่อยเปลี่ยนไปจังซี่แห้ละมองเห็นต้นทุเรียนสันบ่ทันตัดก็
โอ ครับ นี่ตัดไปเรื่อยเนาะ
ครับครับ
หมุนเวียนตัดไปให้มันโป่งไปเรื่อย
ครับ ครับ
คล้ายๆแปลงปลูกหญ้าเลี้ยงควายไหมพี่น้อง
ครับจังบางบางแถวก็สิเป็นแปลงปลูกไอ้มังคุดครับเนี่ย
อืม โอ้ทั้งพุ่นกับแม่นอีก
ครับทั้งนั้นก็แม่น้
โอ
มันประมาณสิบกว่าไร่ประมาณสิบสองไร่เนี่ยถ้าจำบ่ผิดแต่ว่า
ปลูกทุเรียนเจียมหญ้าไปหมดเลยด้วย
ครับแจมหญ้า
<laughs> ป๋าพี่น้องมึงดู
ผ่านมาเบิ้งครับ
สวนผลไม้เจียมหญ้าเนี่ยครับเราก็เกษียณเราที่ได้ดูแลเต็มที่แล้วพี่น้องบัดเนี่ย
ครับ อันนี้แหละครับ
<laughs> นี่แปลงปลูกหญ้า
เพิ่งอาศัยหญ้าออกจากนี่แหละครับหญ้า
ครับโอ้
น้ำมัน ล้นมาจากกันต้นไม้กับถูกหญ้าเนี่ยก็เออครับ
ปลูกหญ้าได้สองต่ออีก <laughs> ลดลดเส้นเนื้อที่คุ้มค่าเลยพี่น้อง
ครับ บัดนี้ ตัวนี้อยู่ในแปลงนี่กำลังว่าสิต่อสปริงเกอร์ถ้าหดหญ้านาแล้ง
ครับ ครับโอ
เดี๋ยวมัน้ยาวๆไปจังซั่นก็คือหดต้นไม้น้ำ
เนี่ยยาวไปพุ่นเลย ครับ
ปั้นหด
ได้สองต่อพี่น้องบ่ถิ่ม
ปั้นหดไอ้ ไอ้หญ้าพร้อมอืม
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็น มีแต่กาแฟที่เอ็นวันแต่ผมเฮ็ดสวนแบบเกษตรที่เอ็นวัน
ครับโอ้เกษตรที่อินวันไปเลย
ครับ เออปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
ครับ
เอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้
ครับ
เออ เอาปุ๋ยจากมูลสัตว์มูลงัวมูลควายขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานะมาใส่ต้นไม้
ครับ ครับบ่ได้เน้นเคมีแม่นบ่ครับเลี้ยงปุ๋ยเนี่ย
เคมีนี่ผมบ่ค่อยใส่ครับ
บ่ใส่จักเทียเลย
ครับ หยอดแน่ตาช่องน้อยๆนะครับหยอดพอมันติดแล้ว
ครับ
ผมก็เสียเอา ให้คนงานเพิ่นเอาเนี่ยครับ
ครับ
ดินมันสิล้วนซุยนะครับเอาอันนี้มาใส่เนี่ยอ้อมต้น
ครับ
เพื่อ เพื่อให้ดินมันบ่แน่น
ครับ
ข้อดีของปุ๋ยไอ้คอกปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ใส่ห่างๆใส่ไก่นี่ บางเทื่อ เขาเอิ้นนี่อย่างมันมันเป็นโรคเชื้อราครับ
เชื้อราเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องต้องใส่ตามรอบโคนต้นนี่พี่น้อง
อืมครับใส่รอบๆคน นี่แหละจ้างต้นทั้งสี่แหละสันต้นใดมัน สมบูรณ์ได้ปุ๋ยดีมันก็สิงามสิเนี่ยยาบ่พอเสียเนี่ย
ครับ ครับ มังคุดนี่เด้ครับลงได้จากปีแล้วเนี่ย
<laughs> ยากับปุ๋ยทั้งใบบ่ค่อยพอ ได้ครับ
มังคุดลงได้จากปีแล้ว
มังคุดนี่ ซ้ำปีเดียวนะครับปีปีนี้สิเข้าปีที่สองเนี่ย
โอ้ปีเดียว ครับแต่ว่าปลูกง่ายก็ทุเรียนอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
แต่ว่าคือยังมันทนโรคก็ทุเรียนบ่เนี่ยจังซี่แหละเป็นแถ้วไปจังซี่แหละครับเนี่ย
โอ มันก็หยังเบิดเลยเนาะแต่ว่าต้นนั้นหอยตายทีนึงต้นนั้นที่สาม
ครับ อันตายว่ามันตายย้อนหยังได้น่ะตายย้อนเครื่องตัดหญ้าผม <laughs> ผมให้คนงานตัดหญ้าไปบางเทีเขาบ่เห็นครับ
โอ้ เบิ่งพี่น้องเขาก็ปลูกหญ้าฮอดคุ้งต้นเบิดเลยแม่บ่บ่เว้นระยะจักหน่อยเลยเนี่ยคุณพ่อเนาะ
เออ อันตัดตัดเสียหญ้าออกก็ยังไว้คนงานเสียได้ครับ
โอ้เอา
ตัดเอา
ตัดเอา
ครับ
ตัดแล้วบ่แม่นถิ่มแม่พี่น้องหอบใบกล้วยงามพุ่นแม่พี่น้องครับนี่โอ
อันอัน้ต้นนี่ว่าว่าแม่นมันตาย ย้อนตัดเหงามันไอ้
โอ้ตัดหญ้าที่
เครื่องตัดหญ้าคนงานเพิ่นตัดถือก็เลยเสียบไว้ว่าหน้าฝนค่อยเสริม
เอา โอ้ค่อยสิมาปลูกแก้มือไหมเสริมไหมโอ้แต่น้องนั่นยังเบิดเด้พี่น้องงามเบิด
ครับ เนี่ยยังซี่แล้วครับแบบทุเรียนหมูแปลงทั้งนี้หญ้าบ่ค่อยได้เอาออกนะครับ
ทุเรียนแก้มหญ้า <laughs> โอ้แต่ว่าต้นก็งามดีเด้เนาะคุณพ่อเนาะคุณเวย
ทุเรียนแกมหญ้า ครับอืมก็ยังซี่แล้วเนี่ยอันนี้
รุ่นรุ่นนี้ก็สี่ปีกันบ่ครับ
รุ่นรุ่นนี่ที่ว่าทั้งนี้สิปลูกที่หลังทั้งนั้นโยเครื่องปี
โอ้
ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งทุเรียนมันมักแบบธรรมชาติเด้พี่น้อง
เนี่ย ยังซี่แหละครับเนี่ย
แบบฮกๆก็ยังรอดเบิดเราแทบสิบ่ได้ดูแลอิหยังหลายบ่คุณพ่อ
ครับ ไอ้ผมเห็นอยู่ในคลิป YouTube เพื่อนบางคนก็ว่า สันมันหกหลายอันแมงมันก็สิบ่ใครไปใส่แต่ต้นไม้
ครับไปต้นอื่นพร้อม
เขาเอิ้น วัฏจักรของแมลงบางเทีมันก็อาศัยต้นไม้
ครับ
อาศัยต้นนั้นเนี่ยต้นนี้เนี่ยมันก็เลยบ่ใครได้อยู่แต่ต้นทุเรียนนะ
โอ้กระจายไป ครับ ก็เลยบ่ได้มาหลุมต้นทุเรียนเฮาเนาะ
<laughs> เออครับ ตะกี้กับปลูกกล้วยเสริมกับพ่อได้กินครับ
โอ้บ่พี่น้องเบิ่งครับคุณ
ครับ เนี่ยมาเบิ่งกล้วยจังซี่แหละครับ
ต่อไปแปลงทุเรียนแปลงนี้ก็สิเป็นขนาดใหญ่เด้ครับเราเริ่มดูแลจริงจังแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
ครับจังซี่แหละนะครับก็
เพราะว่าเราเป็นเกษตรกรแล้ว
อันนี้ปลูกปลูกหลังก้อนปลูกหลังก้อนหมู่นั่นเครื่องปี
ครับ แต่ว่าเลี้ยงพันธุ์นี่เดี๋ยวเจ้าเน้นเป็นพันธุ์หมอนทองเบิดบอกคุณพ่อ
แต่ หมอนทองก็มีนก นกอย่างกับพวงมานี่เนี่ยบ่กี่ต้นครับ
นี่เป็นกล้วย
อืม นี่กล้วยแต่ก่อนเนี่ยมัน หวีบักใหญ่เครือบักใหญ่เลยครับเนี่ย
ที่
เดี๋ยวนี้ผมสิโละโละออกแล้วผมปลูก
เดี๋ยวนี้มัน อ๋อสิโลออกแล้ว
ปลูกเสือมานั่นคือดอก
เพราะว่าทุเรียนได้เตรียมถือแดดแล้วเนาะ
ครับ ครับจังซี่ละเนี่ย
ทุเรียนใหญ่แล้วพวกพี่น้อง ปลูกแบบง่ายๆสไตล์เราเด้พี่น้องบ่ยุ่งยาก
ครับปลูกแบบง่ายๆ
ใหญ่รอดมาก็คือว่ากินแม่นบ่ครับนี่
เออหลอด หลอดมากอะ สัวเบื่อ จากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ควายมันลงราคาก็
ครับ
เฮาก็ยังมีทุเรียนอยู่ผมเลยคิดว่าท่านครับ
โอ้ ครับทุเรียนนี่จังใดก็ราคาบ่ตกแม่นบ่อาจารย์
หมู่คู่เกษียณนำกันเพิ่นมาเบิ่งกันว่าโอ้เจ้าคือเฮ็ดได้ก็คนงานซอยแหน่แต่มื้อนี้คนงานบ่มา
เจ๊
มีคนงานผัวเมียเพิ่นซอยอยู่ประจำ
ครับ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเราปลูกแบบถิ่มๆเด้พี่น้องครับ
นี่นี่นี่คือการปลูกพืชแซมตะกี้บักกอนี่ เป็นการเป็นงานสันงานศพงานอย่างแน่บางเทีผมก็เก็บไปให้เพิ่น
ครับ
เออให้เพิ่นฟรีๆก็มี
ครับเน้นกินบ่ไหวแม่นบ่อาจารย์
งานศพงานบวชหมดนี่แหละครับอืมวันนี้บักกอที่หมดอายุ
ครับ
ข้อเสียคือผมเคยเว้าในคลิปตอนแรกแล้วนี่นี่
ครับบ่
ถ้าปลูกต้นไม้เสริม
บ่ถูกแดดเนาะ
มันก็สิแย่งอาหารกันแล้วก็
ครับ
ได้ กิ่ง ต้นไม้ด้านนี้สิบ่ใครมีกิ่ง
นี่เห็นบ่พี่น้องแต่ว่าอันที่จริงอายุจังนี้ก็ได้โละต้นไม้ออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ครับ
เนี่ยครับเบิ่งดูเบิ่งแปลงที่เราดูพี่น้องงามยาวเหยียดไปเลย
ครับหญ้าหยัดแต่ว่าหญ้าหญ้าจังซี่แล้วเนี่ย มันแพงหญ้าไว้มันก็เลยเป็นจังซี่
ครับ
เนี่ยเห็นบ่เพีย
อันนี้บ่แม่นหญ้าวัชพืชเด้เนาะคุณพ่อแม่นบ่เนี่ย
หญ้าลูซี่ครับอืม
<laughs> หญ้าให้ควายงามเราเด้พี่น้อง <laughs> ใส่เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่จังเราว่าอีหลีเด้พี่น้อง
เออ เออ ครับ
เบิ่งดูครับสวนทุเรียนเราผมมีแต่ทุเรียนเบิดเด้ในป่าน่ะพี่น้อง
กระแถวละเกือบสามสิบกว่าต้นแหละครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยไปจังซี่แหละครับอืม
ทุเรียนมันมักแกมป่าแกมเมียงก็ซั่นเนาะ
ครับผม <laughs> หญ้าก็ เพิ่นว่าคือว่าเอาหญ้าออกก็มันก็เป็นจังซี่แหละครับเนี่ยปลูก
อืม
ปลูกกล้วยแน่ปลูก บักหยังกับบักเขียบบักหยังเสริมไปทั่ว
ครับ
เอออีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านหลังด้านล่างก็มีแปลง
ยังมีอีกพร้อม
แปลงบักลำไย
โอ้เป็นเป็นลำไยอีก
<laughs> จากยี่สิบต้นนี่แหละบักลำไยบัก้เงาะ
โอ เอาพี่น้องเบิ่งดูครับคุณนะ
เงาะกับบ่หลายต้นปลูกทดลอง
เขาเริ่มลงมือก่อนที่เกษียณสองสามปีแม่นบ่อาจารย์นี่
ครับครับเริ่มลงมือก่อนเกษียณ
เอาวางแผนไว้เบิดแล้วเด้อพี่น้องผู้ใด
ตะ
อยากใช้ชีวิตบั้นปลายในท่ามกลางเกษตรเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> ครับ ครับเกษตร เพราะว่าเคยเคยสอนเด็กน้อยก็สอนเกษตรนำ
ครับ
ก็เลย เอ้ยเฮาเฮ็ดเองกันนะแต่ก่อนก็ให้เพิ่นมาตัดหญ้า
ครับ
พี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาตัดหญ้าฮอดบ้านล่างมุ่นนั่นล่ะฮอดคอนสวรรค์มันมาขอ บัดนี้คือบ่เลี้ยงเองก็เลย
โอ้ได้เลี้ยงเองเลย
มีหญ้าอยู่ก็เลยเลี้ยงเองครับ
บ่ได้ถิ่มเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
ครับ แต่ก่อนมีแต่เพิ่นเขามาขอก็แบ่งเพิ่นไป
อืมเดี๋ยวนี้บ่แบ่งแล้วบ่ครับเพราะว่าควายเต็มคอกแล้วบ่
เดี๋ยวนี้ควายก็เกือบโลนึงละตัดหมูใหญ่
โอ้เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งคลิปควายเด้อครับเป็นอีกช่องนึงเด้อครับแต่ว่าคลิปนี้ผมให้คุณพ่อเราพาชมสวนก่อนเนาะ
ครับ อืม อืม ครับ นี่เราหญ้ากับ
อืม
ตัดหญ้าออกก็จังเหลือต้นไม้
ครับ พูดนะครับสวนทุเรียนเราเป็นแนวเป็นแถวเบิด
บัก
เราจงถนนไว้กลางพร้อมเนาะพุ่น
อืม
พี่น้องเห็นบ่วิวก็สวยครับบ้านห้วยทรายทองนี่เนาะคุณพ่อบ่
ครับ ครับบ้านห้วยทรายทองเก่าย่าดีแก้งคร้อชัยภูมิ
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนหรือว่าอยากมาปรึกษาทุเรียนมาได้บอกคุณพ่อไทยแขกเขามาเยี่ยมน้ำบ่
อืม มามาได้ครับยินดีต้อนรับครับเพราะว่า บ่ได้ไปสอนเด็กน้อยแล้วมัน
โอ้อยู่
มีเวลาว่างอยู่
อยู่แต่กับสวนกับเลี้ยงควายอยู่นี่แหละเนาะ
ครับ ควายตะกี้ก็มี อันเพิ่นเบิ่งให้ประจำเดี๋ยวนี้ไปใส่บ่ค่อยได้อัน
ครับ
คนที่เบิ่งประจำเพิ่นเพิ่นก็ป่วย
ครับ
หาเด็กน้อยรุ่นใหม่มาเลี้ยงก็อยู่ได้เทีละอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าขี่เดียดขี่ควายเพิ่นว่า
ใจบ่สู้เนาะ
ใจบ่สู้ ให้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับให้เดือนละเป็นหมื่นพุ่นเด้อครับเนี่ยซ้ำพวกครูบรรจุใหม่พุ่นนั่น <laughs> ครับ
ครับ โอ้ปานนั้นยังว่าพากันอยู่อยู่
เด็กน้อยรุ่นใหม่ใจบ่เอาครับใจบ่เอา
เอาครับ นี่ละคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศไทยเบื้องสวนทุเรียนสำหรับมือใหม่ของคุณพ่อของอาจารย์แล้วเนาะครับ
ครับครับ ครับครับ
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมกับมาได้มีเบอร์โทรฝากเพิ่นบ่ครับนี่ ครับเพิ่นจะโทรสอบถามก่อน
ไอ้เบอร์เบอร์จังคอยไปให้ไว้ใต้คลิปเอาเอาผม
โอ้ เอาครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละเนาะสันครับเนาะ
จำเบอร์บ่ได้ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับช่อง YouTube ของเฮา
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
อืม
ผู้ใดมากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปของคุณพ่อของอาจารย์เราในคลิปไว้ต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ